สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยก็เป็นสิ้นเดือนนะครับของสิงหาคมนะครับก็ ขอให้แนวทางที่ให้ไปวันนี้เนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับก็ถือว่ามานะครับพี่ๆ เนาะก็ถือว่ายังมานะครับทั้งสายวิ่งสายรูดสายรูดนี่ก็เด้งๆเลยนะครับ ผมเมื่อวานนี้ผมให้วิ่งศูนย์รูดสามไปนะครับเฉพาะกิจนะครับผมสามหนึ่งแปดสองศูนย์นะครับรอบนี้ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดหรือเอาศูนย์มาประกบคู่ในตัวที่เน้นเข้าไปที่ ศูนย์สองสองศูนย์นะครับ นี่เลย สายวิ่งนะครับ รอบพิเศษนะครับหกหนึ่งศูนย์กับ แปดสามนะครับในรอบนี้มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆ ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดหรือว่าเอาศูนย์มาประกบคู่ในตัวที่เน้นให้เข้าไปที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆรอบนี้ นี่เลยนะครับ แล้วก็ใครวิ่งรูดที่สามนะครับใครวิ่งรูดที่สามเข้าไปที่แปดสามสามแปดนะครับสายรูดนะครับ สายเจาะยังไม่มานะครับส่วนรอบปกติห้าห้าหนึ่งกับ หนึ่งหนึ่งนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับมาแล้วเพจของเรานะครับหกห้าสามห้าสามนะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่สามนะครับเด้งบนล่างเข้าไปที่ห้าสามห้าสามนะครับในตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะครับนี่เลย มาในรอบ วี ไอ พี เนาะสองเด้งนะครับรอบปกติไม่มา ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆในกลุ่มตามในรอบ วี ไอ พี ด้วยนะครับเนาะมาเด้งๆเลยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ไปพี่เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับสายวิ่งของเรากับสายรูดสายวิ่ง ผมให้ไปที่เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลข อืมนะครับพี่ผมจะให้เป็นเลขสองทำไมเป็นเลขหก เอาแล้ว เอาแล้วนะครับเอาแล้ว อืมนะครับ วิ่งเก้ารูดสองนะครับพี่พี่น้องต้องขอโทษด้วยนะครับเน้นที่รอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับผม พอดีผมมองใบที่ผมคิดคำนวณไว้ให้ผิดนะครับเมื่อกี้นี้ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสายรูดนะครับเนาะใครที่ชอบรูดนะครับ ส่วนสายเจาะมาดูกันนะครับ สายเจาะผมให้ไปที่สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สองแปดนะครับผม สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้าใครไม่ชอบสองนะครับเอาเก้ามาประกบคู่ได้นะครับก็อาจจะเป็นเก้าหนึ่งนะครับ หรือว่าเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเก้าเก้าหรือเก้าสองก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวเน้นของเรา สามตัวผมให้ไปที่ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองเจ็ดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็วันนี้ขอให้มาเด้งๆในตัวเน้นตัวตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ